Hello Good morning day ที่สองค่ะ นี่ก็คือเป็นเช้าวันที่สองของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปรับประทานมื้อเช้ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูมื้อเช้าของเขากันนะคะ ว่าจะหรูจะเลิศสักแค่ไหนไป อันนี้คือโซนเครื่องดื่มนะคะ นี่ Orange Juice Thai Coffee blueberry yogurt อันนี้โซนสลัด อันนี้ผลไม้ มีขนมด้วย อู้น่าทานมากเลยค่ะ ครัวซอง อันนี้ข้าว อันนี้หมี่เกี๊ยว
เอยหมี่เกี๊ยวอะหมี่ถั่ว
กินไม่เป็นอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อาหาร โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ บีฟ อันนี้บีฟ ส่วนผสมเป็นบีฟ นี่ควันยังขึ้นขโมงโฉงเฉงอยู่เลย sweet corn soup ซุปข้าวโพด แค่นี้ครีม ครีมซอสไก่ ไอ้นั่นเหมือนเป็นเนื้อนะ
ใช่
มักกะโรนี tomato sauce มักกะโรนี มีไส้กรอก
นี่ ไส้กรอก
ไส้กรอก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เบคอน นี่เบคอนต้องเป็นของเรา boiled rice ข้าวต้มเหรอ ข้าวต้ม ข้าวต้มขาวเหรอ อันนี้ข้าวต้มหมู น่าจะเป็นเครื่องเคียงข้าวต้ม ทุกคนคือเรา ตักมาเยอะมาก เดี๋ยวชิมดูแต่ละอย่างกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ ขนมปัง ราดด้วย เนยถั่ว อืม ครัวซอง อืม นี้ แพนเค้ก
นี่แหละ
อันนี้น้ำอะไรนะ
อะไรแอปเปิลสมูทตี้แอปเปิลมั้ง
สมูทตี้แอปเปิลค่ะ เป็นเมนูเสิร์ฟของเขาตอนเช้า อืม ชื่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปจัดการกับ อาหารตรงหน้าก่อนนะคะ คนเราพามาดูบรรยากาศทะเลตอนเช้าค่ะ นี่ อันนี้คือลงมาจากที่พักเรานะคะ ดูดิ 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 ลงมาจากที่พักแล้วคือทะเลอ่ะ คือดีมากอ่ะทุกคน โอ้ย น้ำเย็นมากเลย นี่ คลื่นแรงมากเลย อยากให้ ดูบรรยากาศ
มาขี่ขี่มา
ไหน นี่นะคะ ด้านบนนี่คือที่พักของเรานั่นเอง ดูสิ อันนี้คือบันไดทางขึ้น นี่ก็คือหาด หาดส่วนตัว ไพรเวทมากค่ะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ ทริปหัวหินรอบนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในโรงแรมนะคะ เนื่องจากโรงแรมระดับห้าดาวของเราเขามีครบทุกวงจรนะคะ มีห้องอาหาร มีมินิบาร์ค็อกเทลตอนเย็นนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีสปานะคะ แล้วก็มีชายหาดส่วนตัวให้เดินเล่นด้วยค่ะ ฟินมากเลย ออกมาตอนเช้าตอนเย็นนี่คือเจอทะเลเลยค่ะ นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็มาเที่ยวทะเลกันเยอะๆนะคะ ทะเลหัวหิน อาหารไม่แพงค่ะ ราคาก็ ปกติทั่วไปเลย แล้วก็เมื่อวานตลาดแทมมารีนมาร์เก็ตหัวหินที่เราพาทุกคนไปก็ อาหารราคาปกตินะ ไม่ได้แพงมาก ก็คือเหมือนราคาทั่วๆไปที่ที่เราเจอ เลยค่ะ อาหารก็รสชาติใช้ได้อยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย